มาคมของเรานี่เองนะครับผม
โดดนะลูกโดดนะ
ได้เลยครับผม มีหลายเฟส ให้ท่านได้เลือกนะครับติดเขาวิวเขา วิวแม่น้ำมีหมดเชิงคงเชิงเขา อยู่ที่ท่านเลือกเลยครับผม พร้อม คิกออฟ ยิง ครึ่งหลัง ยิงนั้นเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรอ่ะนะเอานี่ นะโชว์นี่
หนังม้วนเดิมกลับมาฉายเฮ้ย
วิ่งตามดิวิ่งตามดิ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 
โอ้โห เหลือจะเชื่ออีกแล้ว
สู้ได้เกมยังสู้ได้อยู่
เฮ้ย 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 โอเค
ได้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 
ไม่เป็นทุ่ม
นะคุมเชิงนี่ฮะนะคุมนี่
โอ้โห มันคนละลูกครึ่งแรกผมยิงครึ่งหลังผมทำให้ดู โอ้โห มีเท้าเหมือนกัน
ได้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 
มัน
ได้ได้ได้
เหลืองได้ครับเหลืองเหลืองเหลือง
มันดราม่าอะไรขนาดนั้น
หน้าหน้าแล้วบอลหน่อยหน้าแล้วบอลหน่อย
ครับเหลืองเหลือง
หน้าหน้า หน้า ได้ได้
โอเคเจอาร์ครับจ่ายบอลพี่มาที่ผู้รักษาประตูโคดยาวขึ้นไป
ไป เอง
ข้างหลังไม่เข้านะข้างหลังอันตรายข้างหลังอ่ะ
ติดที่ครับต้น ครับต้นตัดบอลได้พาไปที่ตรงกลาง ตรงกลางเฮ้ย เฮ้ย ยังอยู
บิวเรียกบ่อลบิวเรียกบอลเรียกบอลเรียกบอล
แดนกลางครับต้นเก็บหมดตอนนี้ เอาเหมือนยังไงไม่มีเสียงนกหวีดเล่นต่อ เล่นต่อ บังกันอยู่ครับ ว้าว โลกตั้งเตะครับ
เดินมาเดินมาหน้าเดินไปหน้าเดินไป สูงอีก บิวฉีกมาเนี่ย บิวฉีกมา ได้ได้คนเดียว
ครับต้อม เอาแล้วยังเทิร์นบอลอยู่ตัวนี้ลงมาใหม่ครับปีกซ้ายไปทางกลางขวา เอาแล้ว น้องผู้หญิงคนนี้ที่
ไปขึ้นมาดิ ไป
ดี โอเคก็ ว้าว
ได้ง่ายๆลูกได้ง่ายๆที่
ระวังด้วยครับศีรษะชนครับผม
ไม่ยอมจ่าย ไม่ได้ยากเลย เรียกบอ
สี่ โอ้เป็นน้องมีตังนี่เองครับผม
เสาไว้นะเสาไว้นะ
ลงมาใน ช่วงครึ่งหลังครับผมเป็นศูนย์หน้านะครับผม เป็นน้องผู้หญิงนะครับผม น้องมีตังนะครับ ตัว
แล้ว
เบอร์ยี่สิบเจ็ดเป็นจัมเปอร์นะครับผู้เล่นทางกลางขวาที่ลงมาใหม่
แล้ว
เฮ้ย ประตูเซฟ ไปเท่าไหร่ครับ
ปล่อยเขาลงดิเฮ้ยเข้าตัว
โอ้โห
เข้าดิเข้า
ไล่ตัวดิ เฮ้ยอย่าปล่อยเขาลงดิ
โอ้โห จะดราม่าอีกไหม จะดราม่าอีกไหมเมื่อกี้ต้นเกมก็ดราม่าเหมือนกันครึ่งแรกครึ่งหลังแล้วตอนนี้
ชิดเลย
น้องวิว
หน้าลงหน้าลง
ขอโทษกันครับ นิดเดียวลูก เอาใหม่ครับ
เน้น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 เลยลูกเน้นคานบอสเน้นคานบอสเน้นคาน
ว้าว
เข้ากรอบเข้ากรอบ
เป็นฟรีคิก บิ๊กเบิร์ด
คานลูกเน้นคานเลย
เล่ง
ตูตัวเตี้ย
ไป ขวา
ทางทางลูกเน้นทางเข้ากรอบก๊อฟเน้นเข้ากรอบ
รอสัญญาณครับ
มั่นใจมั่นใจมั่นใจ
จากผู้ตัดสิน
มั่นใจมองประตูลูก
เล่น
เยี่ยมมาก
สองประตูต่อหนึ่งโดย น้องบิ๊กบอส บิ๊กบอสยิงอัดเข้าไปครับทุกบอลมันไปฉลับ
วิววิววิว
ผู้เล่นของ เค เค เอส ครับผม
มิวชิมาเนี่ยมิวชิมาเนี่ย
มันน่าเสียดายจริงๆครับผมลูกนี้
เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนไม่เป็นไรลูกรู้กัน
ผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนะครับผม ทำให้ทีมเสียประตู บิ๊กบอสเตะยาวไปทางกราบซ้าย เป็นไททันครับสกัดขึ้นมาได้
เออนั่นแหละตามไปเข้าคนลองคนหนึ่ง
อะตอม
เฮ้ยช่วยดิตัน
เอามันไม่อยู่อ่ะดูดิ
อะตอม อะตอมหนึ่งสอง
โอ้โห
เทิร์น
สี่ห้าคนน่ะ โอ้ยพวกสำรองลงมาช่วยดิ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
เอามันไม่อยู่เหรอวะ
ฟาว ฟาว ผู้ตัดสินเป่าฟาว
เก่งเกินแล้วโอ้โห ฮะ
แข็งจริง
คุมเสาไว้ดิเสาสองมาเฮ้ย
ต่อไป เป็นลูกฟรีคิก
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น รอรอรอเพื่อนก่อน
โทษกันลูกโทษกันแย่
เฮ้ยตำแหน่งตำแหน่งตำแหน่งบิวมัน
โอเค
ฉีกมาเนี่ยฉีกมาเนี่ย บิวริมเส้นนี่
ต้องมี
บิ๊กบอสตั้งเตะ
ลาวแล้วทีนี้
เปิดไปที่แดนกลางติดขาต้อม
บิว
เอาละตอนนี้
บิวไล่บอล
ขาต้อมตอนนี้
บิวได้ ได้ได้ดัน
เขียวได้เขียวได้ครับเขียว
เป็น เค เค เอส ทุ่ม อาต้อม
ได้ลูกบีบ
อาต้อมเทิร์นบอล
บีบ
ไปที่ไททันไททัน
เออได้ได้ได้
เทิร์นบอล ลูกนี้ผู้ตัดสิน ชี้ เค เค เอส ได้ทุ่ม อาต้อมทำชิ่งหนึ่งสอง ติดที่น้องมีตังมีตัง
ไป
ตอนนี้เอาแล้วจับบอลแน่นเอา เอาหลุดมาทางนี้
ไปช่วยเพื่อนดิ
ให้ห้าบาท
กลางว่างน่ะ
ให้ห้าบาท
ระวังครับระวังด้านหลังลูก
สิบบาท
น้องวิว น้องวิว
เดียว
กลางซ้าย
ไปแล้วบอลลง
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
นี่ไปคนเดียว
เป็น กัปตันกัปตันโดนสไลด์ออกทางด้านข้างไปครับเป็นไมเฟนได้ทุ่ม
ได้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 
คืนบอลไป บอลออกข้างไปครับผม
บิวเจ็ดเนี่ย
เอาแล้วน้องมีตังมีตัง
เจ็ดเดินบิวเจ็ดเนี่ยเจ็ดเนี่ยบิว
มีตังจ่ายมาด้านหน้า
คัดเยี่ยมมาก
น้องบิลีฟลงมาอีกรอบนึงครับ
เข้าตัวจานเข้าตัวดิ
ไททันเทิร์นไปด้านซ้ายอีกแล้ว
จิ้มดิจิ้มอย่างเดียว
ใส่เฮ้ยบอลฉลับ
โอเพน
corner มีผู้เล่นเจ็บครับตอนนี้
เดี๋ยวบอลมันเข้าไปในสนาม
มีผู้เล่นเจ็บ
เป็นไร
รอก่อนครับรอสัญญาณนกหวีดครับ
เด้งออกเด้งอะไร
โดนอะไร
ไปเลยไปเลยไปเลย
เป็นไททันนะครับ
ไปให้ไวพอฝากไว้เยี่ยวด้วยได้ไหม
เป็นกัปตันนะครับที่บาดเจ็บ
มันน่าจะโดนตอนที่มันหวดไปน่าจะโดนลูกหลงอ่ะ
นะครับ
เอาไปเถอะล้วงขนาดนั้นแล้วไม่ต้องขอหรอก ไป ไปเลยให้มันไป
กัปตันเจ็บครับผม
ไปเลยบอกมันไป ไม่ไปซื้อ
ส่งผู้เล่นหมายเลขสามสิบลงมาแทนนะครับ
เฮ้ยทนดิเฮ้ย
เป็นน้องเควิน เควินลงมาครับตัวนิดเดียว นิดเดียว
เฮ้ยช่วยกันช่วยกันเควินวิ่งช่วยกันลูก
บอลออกไป ได้ทุ่ม
เควินไปเควิน
เควินเดินมาเดินมาเดินวินเดินมาเดินมาเดินมาสุดเลย
เควินได้แล้วไปเลยไปเลย
มาก่อนดีเควินไปกลางได้กลางได้อะ
บิลีฟบิลีฟได้บอล
เควินเลี้ยงเองเลย
ยังอยู่น้อง
เควินเรียก
บิว
วิว
ง่ายง่าย
เรียก
ยังอยู่
เรียก
ง่ายง่ายอ่ะ
ที่บอลที่
ไป
ไปเดินเดินเดินบอลแบบนี้ บิวเดินบอล
ให้บอกเขาดิ
เออไม่ให้เอาไป
ง่าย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 
น้องวิวอุ้ยอุ้ย เอาแล้ว
ไม่ไม่แห้งไม่แห้งไม่ฟาวไม่ฟาวไม่ฟาว
นี่เรียกบอลขึ้นมา ขึ้นมา
ง่ายง่ายง่ายบิวดี
พี่วิว
ไป
วิวทางกลับขวา
บิวบอลบิวบอลบอลบิวทุ่มเองบิวทุ่มเอง
เควิน ตัวนิดเดียวครับ อายุเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห
ง่ายหลังได้นะ
เล็กสุดในสนามตอนนี้ เจอาขึ้นหลัง ไหลบอลเตะไปทางเควิน
ได้วินได้
มาละบอลมาละบอลไอ้เจ๊ ยังของบอลกันอยู่ที่
บิวเร็วดิเจ๊
ครับ เป็น
บิวไม่ฟาวนะบิวฟาวบิวดีแล้วดีแล้วไม่ฟาว
ติด เดิน
สวย
ต้น
ไปเดียวนะ
ผ่านไป
ไป
ยังติดอยู่ คุกที่ ติด
บิวบิว
คุกที่ ยังอยู่ ผู้ตัดสินเป่าเล่นต่อครับ
บิวบิวหลังเนี่ย
เล่นต่อไป
หลัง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 บิวหลัง
ยังอยู่ในสนามครับตอนนี้เจอาได้บอลถ่ายบอลที่ใบบอล
เควินเควินเควิน
เควิน
เควิน
โอ้โห
ได้บิวช้าบิวบิวบิวเล่นเองบิวเล่นเองบิวเล่นเอง
ปล่อยปล่อยปล่อยเคเคปล่อยเคไปหน้าเลย
เรียกเรียกดิบิวเรียกดิบิวเรียกดิ
ยัดเลย
บิวเรียกดิ
ได้แล้ว เคออกมาเคไปเลยนะเคออกมาเคออกมาเคไปเลยนะ ปล่อยเลย ตันตันตัน ได้แล้วเดินบิวสู้ ได้ได้คนเดียว วิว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 เอาเอาวิววิวเอาไปขวา ใจเย็นใจเย็นนะตัดก่อนนะ
กลับมาอยู่ที่ในสนามครับผม
ใจเย็นตัดก่อน ไปอย่าเล่นอย่าเล่น
สกอร์ขยับไปที่สามประตูต่อหนึ่งแล้วนะครับผม เผลอแป๊บเดียว
นี่นะบอล
แหม
เฮ้ได้ นี่
แบตหมดนิดเดียวลำโพง
เจ็บ
กลับมาอีกที่สามหนึ่งครับ
ดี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 
เป็นช่วงท้ายของ การแข่งขันในครึ่งหลังแล้วนะครับผม ตอนนี้สกอร์ยังที่ สามประตูต่อหนึ่งครับผมเป็นหัวหินไมเฟน ออกนำไป สองลูกแล้วนะครับ เค เค เอส จะทำยังไง เค เค เอส เค เค เอส เล่นต่อไหมลูกเล่นต่อไม่มีเสียงนกหวีดเล่นต่อลูก ไม่มีหยุด
หลังได้หลังได้หลังอ่าสวย บอสแย่นะแย่
โอเคเพื่อนเจ็บ ดูเพื่อนด้วยครับ
อ่ะดูเจ้าหิมพานต์ครับ
ขา ขาต้อมไหม ขา
อะตอม
ขาต้อมไหมแบกเลย
นี้ก็ สกอร์ My Friend นำ เค เค เอส สามประตูต่อหนึ่งอยู่นะครับ
ลูกนี้ครับผม ให้สีเขียวทุ่มไหม จาน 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 สีเขียวทุ่ม ทุ่มทุ่มคืนลูกทุ่มคืนทุ่มคืนลูกทุ่มคืนลูกทุ่มคืนเขาเตะออกลูก ทุ่มคืนเขาเตะออกให้โอเค เยี่ยมตบมือ อ่าโอเคแล้วต่อทุกอย่างปกติดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยังอยู่
แม็กเรียกบอลนี่แม็กเรียกบอลนี่ สวยรับไม่ได้
ยาวไปที่ครับกาบขวา เอ้าตัวนี้ลงมาใหม่ครับโอ้โห เล่นแล้ว เล่นเล่นลูก ฟาว
ลิเวอร์พูลได้แต้ม
อ่าขอโทษกันครับลูกจับมือ
นะนะเราได้ลูกนะเราได้
อ่า
จังหวะสอง
โอเค
เดี๋ยว drop บอลให้ที่เหลือเตะคือสีเขียวเขานะโอเคป่ะ บอลสีเขียวเขาได้อยู่โอเคป่ะ
ไม่ฟาวล์ถือว่าหยุดเกมนะครับไม่ได้ฟาวล์ที่
อ่าโอเค ลูกนี้หยุดเกมครับผม
มีการปะทะเกิดขึ้นนะครับด้วย
โอเค เอ้ยเอ้ยโอเคสวยงามปรบมือ เฮ้ยเฮ้ยมีทิ้งมาอีกแล้วเบอร์สองลงมา อ๋อมีคุณนี่เองไม่ใช่
อยู่ที่ครับ
ของโต้ ของโต้ลงมาใหม่ครับผม และหัวทีมมาเฟน
ก็ได้ผู้ชนะนะครับ
เรียนเชิญนะครับทั้งสองทีม
กลางสนาม
ครับในสนามเลยเดี๋ยว ไปข้างในครับ
หนองหอยครับ ณสนาม